สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับผมช่างหลิวคนเดิมนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้ วันที่ วันที่สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ อ ตอนนี้ก็สี่โมงกับ สิบเก้านาทีหรือว่า สิบหกนาฬิกาสิบเก้านาทีนะครับผม กลับมาพบกันอีกครั้งวันนี้ผมจะมา แนะนำวิธี คำนวณนะครับ คำนวณ หาค่าการแพร่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ สำหรับนักวิทยุสมัครเล่นนะครับอยากรู้ว่า สายอากาศเรานะครับเวลามันออกแพร่กระจายขึ้นเป็นคลื่นแม่เหล็กแล้วเนี่ย เขามีกำลังส่งอยู่เท่าไหร่นะครับ ครับมีกำลังส่งอยู่กี่ ดี บี กี่วัตต์นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ เนื่องจากว่าวันนี้ผม ผมทำไอ้นี่ให้ท่านนะครับผมไปโพสต์ในเพจนะครับก็คือตารางเทียบ ดี บี ทู วัตต์นะครับก็ผมนั่งพิมพ์นะครับแล้วก็ พิมพ์เสร็จก็เจนออกมาเป็นไฟล์ Picture นะครับก็ เอาไปโพสต์ไว้ในเพจช่างหลิวคนเดิมนะครับเพื่อเพื่อนสมาชิกได้ใช้ประโยชน์นะครับ สำหรับท่านที่ขี้เกียจไปนั่งกดเครื่องคิดเลขคำนวณนะครับ ตัวแผ่นแผ่นตัว ตารางแปลงก็ที่โพสต์ไว้ ก็ มีประโยชน์นะครับเป็น อาจ ดี บี อาจจะไม่ตรงนะครับเพราะว่าผมทำ step ดี บี ไว้ เป็นจุดห้ามั่งจุดสองห้าบ้างนะครับก็แล้วแต่ การใช้งานก็หาค่าที่ใกล้เคียงนะครับ นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เรามีเครื่องส่งเนี่ยนะครับ ไอ ซี ไอคอม ไอ ซี สองพันสามร้อยเนี่ยนะครับตัวหนึ่งนะครับ เราส่งผ่านสายนำสัญญาณไปหนึ่งเส้นนะครับไปที่สายกาด โฟนเดไดโพลนะครับ สี่ stack หรือว่า สี่ element เนี่ยนะครับ สี่ อี เนี่ยนะครับ มีเครื่องส่งมี สายนำสัญญาณแล้วก็มีสายกาดนะครับ เรามาคำนวณหาค่า อี อาร์ พี กับ อี ไอ อาร์ พี ดูนะครับว่ากำลังที่ออกมาจะได้เท่าไหร่นะครับ ทูมิเตอร์เรานะครับหรือว่าวิทยุสื่อสารเราเนี่ยครับกำลังส่งนะครับตัว สองพันสามร้อย ตัวนี้ผมกำหนดกำลังส่งอยู่ที่ ห้าสิบจุดหนึ่งสอง วัตต์นะครับ ห้าสิบจุดหนึ่งสอง วัตต์สำหรับท่านที่ เห็นตารางแล้วนะครับตารางที่ผมโพสต์ไว้ในเพจนะครับก็คือตัว ดี บี ทู วัตต์นะครับ ท่านก็ไปดูได้นะครับว่า ห้าสิบจุดหนึ่งสอง วัตต์เนี่ยนะครับมัน มีค่ากี่ ดี บี เอ็ม นะครับ นะครับ นะครับแล้วก็มาดูกันนะครับว่าไอ้กำลังส่งออกจากท้ายเครื่องเราเนี่ย ห้าสิบจุดหนึ่งสอง วัตต์เนี่ย นะครับแปลงมาเป็นหน่วย ดี บี นะครับ ดี บี เอ็ม เนี่ยจะได้อยู่กี่ ดี บี เอ็ม นะครับ หรือว่าเป็น ดี บี มิลลิวัตต์นะครับ ชื่อเต็มๆเขาเวลาเราเรียกนะครับ ดี บี เอ็ม เนี่ยก็คือ ดี บี มิลลิวัตต์นะครับนะครับ ห้าสิบจุดหนึ่งสอง วัตต์นี่ก็จะเท่ากับ สี่สิบเจ็ด ดี บี เอ็ม นะครับ สี่สิบเจ็ด ดี บี เอ็ม นะครับ สี่สิบเจ็ด ดี บี เอ็ม ทีนี้เคเบิลนะชุดเคเบิลเรารวมทั้งสายสายแล้วก็ connector นะครับ ก็เรากำหนดค่ามาว่าสายเส้นนี้เนี่ยนะครับเขา loss อยู่ที่ สองจุดห้า ดี บี นะครับ สองจุดหนึ่ง เอ่อ สองจุดห้า ดี บี ตัวนี้เนี่ยหน่วยของเขาเนี่ยนะครับ ถ้าเราทดสอบเนี่ยหน่วยเขาจะเป็น ดี บี ไอ นะครับ หรือว่า ดี บี isotopic นะครับ แต่ในที่นี้มันเป็น loss ของสายนำสัญญาณนะครับนะครับ เราก็ใส่แค่ ดี บี ธรรมดานะครับ เราไม่ใส่เป็น ดี บี ไอ นะครับนะครับ cable loss สองจุดห้า ดี บี นะครับ ก็คือจากปลายสายฝั่งนี้นะฝั่งท้ายเครื่องนี่มาหาสายอากาศเนี่ยนะครับ มาหาสายอากาศเนี่ยทั้งระบบสายนำสัญญาณของเราเนี่ยนะครับ loss อยู่ที่ สองจุดห้า ดี บี นะครับ สองจุดห้า ดี บี นะครับ แล้วเป็นยังไงต่อนะครับ เรามาดูว่า สองจุดห้า ดี บี เนี่ยเวลาเอาหักออกนะครับเราจะเหลือกำลังส่งที่ปลายสายในกี่วัตต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ สี่สิบเจ็ด ดี บี นะครับ สี่สิบเอ็ด ดี บี เอ็ม เนี่ยนะครับ ลบด้วย สองจุดห้า นะครับ ลบด้วย สองจุดห้า นะครับ ดี บี ที่เหลือนะครับ ก็คือ สี่สิบสี่จุดห้า ดี บี เอ็ม ใช่ไหมครับ สี่สิบสี่จุดห้า ดี บี เอ็ม นะครับ สี่สิบเจ็ด ลบออก สองจุดห้า นะครับ เหลือ สี่สิบสี่จุดห้า นะครับ ดี บี เอ็ม นะครับ เราก็ไปดูว่าในในตารางที่ผมให้มานะครับ ให้ไปนะครับ มันมันไอ้ สี่สิบสี่จุดห้านะมันเท่ากับกี่วัตต์นะครับครับ สี่สิบสี่จุดห้า ก็เท่ากับอ่า ยี่สิบแปดจุดหนึ่งแปด วัตต์นะครับนะครับเนี่ยนะครับ ตารางที่ผมโพสต์ไว้ในเพจนะครับกำลังส่ง สี่สิบเจ็ด นะครับเนี่ย ห้าสิบจุดหนึ่งสอง วัตต์นะครับนะครับหักอัตราการ loss ของสายนำสัญญาณไป สองจุดห้า นะครับ ก็จะเหลืออยู่ที่ สี่สิบสี่จุดห้า ดี บี เอ็ม นะครับ ดี บี เอ็ม เท่ากับ ยี่สิบแปดจุดหนึ่งแปด วัตต์นะครับนะครับ ยี่สิบแปดจุดหนึ่งแปด วัตต์นะครับนะครับกำลังส่งที่เหลือนะครับ หลังจากส่งมาตามสายเนี่ยนะครับ ออก ห้าสิบจุดหนึ่งสอง เนี่ยส่งมาตามสายนี่ปื๊ดมาวิ่งมาจนถึงปลายสายอีกฝั่งนึงเนี่ยกำลังส่งเหลืออยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดหนึ่งแปด วัตต์นะครับนะครับสาย cable loss อยู่ที่ สองจุดห้า ดี บี นะครับ cable loss เนี่ยเวลาเราทดสอบ cable loss เนี่ย loss อยู่ที่ สองจุดห้า นะครับ ส่ง ห้าสิบ เหลือ ยี่สิบแปด นะครับนะครับเหลือ ยี่สิบแปด วัตต์นะครับ ทีนี้เรามาดูว่า พอส่งมาถึงสายอากาศเนี่ยเวลามันแพร่คลื่นแม่เหล็กออกไปแล้วมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับ วิธีคำนวณหาค่าการแพร่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยจะมีอยู่สองแบบนะครับ นะครับตามหน่วยของ antenna gain นะครับ ตามหน่วยของ antenna gain นะครับก็คือ gain gain ขยายของสายอากาศเราเนี่ยนะครับ มีหน่วยเป็น ดี บี อะไรนะครับมีมีหน่วยเป็น ดี บี อะไรนะครับ นะครับ ก็จะมีแยกเป็นสองแบบนะครับก็คือ อี ไอ อาร์ พี นะครับ อี ไอ อาร์ พี นี่เราใช้หน่วย antenna gain ที่เป็น ดี บี ไอ นะครับ ดี บี ไอ นะครับ ดี บี ไอ หรือ ดี บี ซื่อๆนะครับบ่มี I ก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่เวลาเราส่งไปสอบเทียบสายอากาศเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสายอากาศ pole dipole สายอากาศยากินะครับ หรือสายอากาศที่เป็น พวก quarter wave อะไรพวกห้าส่วนแปดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เวลาสอบเทียบออกมาแล้วหน่วยก็จะเป็น ดี บี ไอ นะครับหน่วยของเขาเป็น ดี บี ไอ มานะครับ ถ้าผ่านการถ้าผ่านการสอบเทียบนะครับหน่วย หน่วยที่ เขาสอบมาให้เราว่า gain ขยายเท่าไหร่นะหน่วยมันจะเป็น ดี บี ไอ นะครับ นะครับส่วน อีกอันนึงก็คือเป็น อี อาร์ พี นะครับ อี อาร์ พี นี่ใช้หน่วย antenna gain ที่เป็น ดี บี ดี นะครับ นะครับ ดี บี ดี ก็คือ ดี บี dipole นะครับ ดี บี ไอ นี่คือ ดี บี isotropic นะครับ ดี บี ดี บี ดี เนี่ยก็คือก็คือ ดี บี ดี บี dipole นะครับ นะครับ ดี บี dipole นะครับ นะครับ ดี บี เราก็จะมีอยู่สองถ้าเป็น antenna นะครับก็จะมี ดี บี อยู่สอง สองแบบนะครับก็คือ ดี บี ไอ นะครับหรือว่า ดี บี isotropic นะครับแล้วก็ ดี บี ดี นะครับ ก็คือ ดี บี dipole นะครับเวลาใช้ก็ ถ้าเขาเขียนว่า ดี บี เฉยๆเนี่ยนะครับอย่าง gain ขยาย ห้า ดี บี นะครับให้ให้ท่านสันนิษฐานไว้เลยว่าเป็น ดี บี ไอ นะครับไม่ใช่ ดี บี ดี นะครับ นะครับให้ท่านสันนิษฐานไว้ว่า gain ขยายตัวนั้นเป็น ดี บี ไอ นะครับไม่ใช่ ดี บี ดี นะครับ แต่ถ้าเป็นสายอากาศ dipole นะครับถ้าเป็นสายอากาศที่เป็น dipole นะครับ ที่ผู้ผลิตแปะแปะ gain ขยายมาก็คือให้สันนิษฐานเลยว่ามันเป็น ดี บี ดี นะครับเพราะมันเป็น dipole ใช่ไหมครับ อย่าง gain ขยาย สาม ดี บี อย่างนี้ สายอากาศ dipole pole dipole นะครับ สาม ดี บี อย่างนี้นะครับก็คือ ดี บี ดี แน่ๆครับ นะครับเพราะมันเป็น dipole นะครับแต่ถ้าเป็นรอบตัวอย่างนี้เป็นรอบตัวเป็นยากิอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นเขียนว่า ดี บี เฉยให้เราสันนิษฐานว่าเป็น ดี บี ไอ นะครับ มันไม่ใช่ ดี บี ดี นะครับถ้าเป็น ดี บี ดี เขาต้องเขียนมาเลยว่าเป็น ดี บี ดี นะครับ เมื่อเทียบกับ ดี บี dipole อย่างนี้ครับ โอเคนะครับก็มีสองแบบนะครับเป็น อี ไอ อาร์ พี นะครับที่ใช้หน่วย antenna เป็น ดี บี ไอ นะครับแล้วก็ อี อาร์ พี ที่ใช้หน่วย antenna เป็น ดี บี ดี นะครับ ก็จะมีสองแบบนะครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าถ้าเกิดเรารู้เราได้สายอากาศที่มันเป็น ดี บี ดี มานะครับแล้วเราอยากคำนวณให้มันเป็น EIRP ใช่ไหมเราก็ต้องไปแปลงหน่วยให้มันเป็น dBi นะครับครับ antenna gain ของ folded dipole สี่ อี เนี่ยนะครับ gain antenna gain มันอยู่ที่ หก dBd นะครับ หก dBd นะครับเราก็เอา หก มาบวกกับ สองจุดหนึ่งห้า นะครับนะครับหกบวก สองจุดหนึ่งห้า นะครับก็เท่ากับแปดจุดหนึ่งห้า dBi นะครับนะครับหรือว่ามีอัตรา gain ขยายอยู่เท่าไหร่ครับแปด dB อย่างนี้นะครับแปด dB นะครับเราอยากรู้เป็น dBi มันเท่าไหร่นะครับนะครับแปด dBd เนี่ยอยากรู้ว่าเป็น dBi เท่าไหร่เราก็เอา สองจุดหนึ่งห้า ไปบวกนะครับนะครับ สองจุดหนึ่งห้า ไปบวกก็จะได้เท่ากับสิบจุดหนึ่งห้า dBi ใช่ไหมครับก็คือศูนย์ ศูนย์ dBd นะครับจำไว้นะครับว่าศูนย์ dBd เนี่ยศูนย์ dB dipole เนี่ยนะครับจะเท่ากับ สองจุดหนึ่งห้า dBi นะครับจะมีค่าเท่ากับ สองจุดหนึ่งห้า dBi นะครับศูนย์ dB dipole นะครับหรือว่า dBd dB dipole เนี่ยจะเท่ากับ สองจุดหนึ่งห้า dB isotropic นะครับนะครับ dBi มันจะเยอะกว่าครับนะครับตัวเลขมันจะเยอะกว่า สองจุดหนึ่งห้า นะครับนะครับถ้าท่านทำสองห่วงใช่ไหมครับถ้าท่านทำสองห่วงเนี่ย folded dipole สองห่วง gain ขยาย สาม dB ใช่ไหม สาม dB ท่านแปลงเป็น dBi ก็เท่ากับ ห้าจุดหนึ่งห้า dBi นะครับก็คือบวกไปหรือถ้าถ้าท่านอยากจะแปลง dBi มาเป็น dBd นะครับท่านก็แค่เอา สองจุดหนึ่งห้า ไปลบออกนะครับจาก dBi ก็จะเป็น dBd นะครับนะครับ antenna gain ก็จะมีหน่วยอยู่สองแบบนะครับคือ dBi isotropic หรือว่า dBi กับ dB dipole หรือว่า dBd นะครับโอเคเรามาดูการคำนวณของเรานะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผม <laughs> อ่าง่ายๆเลยนะครับง่ายๆครับนะครับถ้าท่านมีตารางผมให้ไปก็มันจะรู้คร่าวๆเลยว่าเวลาคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มันออกอากาศไปนะนะครับของท่านนะแรงแค่ไหนนะครับแรงแค่ไหนนะครับนะครับไม่ใช่เรามานั่งมโนคิดไปว่าเฮ้ยมันแรงเว้ยอันนี้มันแรงนะจริงๆถ้าเทียบตามตามสูตรคำนวณแล้วท่านจะรู้เลยว่าของท่านนะแรงหรือไม่แรงนะครับโอเคเรามาดูกันก่อนนะครับว่าเครื่องส่งเรามีกำลังขยายอยู่เอ่อกำลังส่งอยู่ที่ ห้าสิบจุดหนึ่งสอง วัตต์ใช่ไหมครับหรือว่าเท่ากับ สี่สิบเจ็ด dBm นะครับนะครับเท่ากับ สี่สิบเจ็ด dBm นะครับ cable loss นะครับเนี่ย cable loss เนี่ย สองจุดห้า dB นะครับ antenna gain หก dBd หรือว่า แปดจุดหนึ่งห้า dBi นะครับตามที่ผมได้สาธยายมาก่อนหน้านี้นะครับนะครับวิธีคำนวณไม่ยากครับผม EIRP นะครับ EIRP เนี่ยใช้ gain เท่าไหร่ครับ gain เป็น dBi ใช่ไหม EIRP เนี่ยนะครับมาคำนวณก็คือ สี่สิบเจ็ด นะครับลบ สองจุด ห้า อัตราการ loss ของสายนำนะครับ ก็จะเหลือ สี่สิบสี่จุดห้า ใช่ไหมครับ ก็ตั้ง สี่สิบสี่จุดห้า บวกด้วยอัตรา gain ขยายที่เป็น ดี บี ไอ นะครับ ก็เท่ากับ แปดจุดหนึ่งห้า นะครับ แปดจุดหนึ่งห้า ดี บี ไอ นะครับ นะครับ แปดจุดหนึ่งห้า ดี บี ไอ นะครับ นะครับ ย้ำว่าเป็น I นะครับ ถ้าเราแปลงเป็น ไอ โซ ไอ เป็น อ่า EIRP นะครับ หน่วยต้องเป็นหน่วยสายอากาศต้องเป็น ดี บี ไอ นะครับ นะก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ห้าสิบสองจุดหกห้า ดี บี เอ็ม ใช่ไหมครับ ห้าสิบสองจุดหกห้า ดี บี เอ็ม นี่นะครับ พอไปแปลงเป็นกำลังส่งแล้วนะครับนะพอไปแปลงเป็นกำลังส่งแล้วนะครับห้าสิบสองจุดหกห้านะครับ ห้าสิบสองจุดหกห้า ก็จะได้ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ วัตต์นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ วัตต์ ในตารางก็ดูใกล้เคียงก็คือผมทำ choice ย่อยไว้ให้ก็คือ ห้าสิบสองจุดห้า แล้วก็มันจะโดดไปเป็น ห้าสิบสองจุดเจ็ดห้า นะครับ ถ้าอยู่ในตารางที่ผมให้ไปในเพจนะครับ ก็จะอยู่ช่วงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์นิดๆนะครับ โอเคนะครับ ตารางที่ให้ไปก็คือดูคร่าวๆนะครับ ว่าไอ้ อี อาร์ พี ไอ้กำลังส่งแปลงออกมาแล้วมันกี่วัตต์นะครับ แต่ถ้าจะให้ละเอียดท่านต้องไปเข้าสูตรคำนวณนะครับผม จะได้รู้ว่าหน่วยจริงๆของวัตต์มันเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าในตารางที่ให้ไปผมให้กระโดดนะครับ ก็คือ step ยี่สิบห้า กับ step ห้านะครับ แล้วก็ step หนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเราไปแปลงเป็น อี อาร์ พี ล่ะนะครับเนี่ย อี อาร์ พี นะครับ ใช้ gain ขยายที่เป็น ดี บี ดี นะครับ มาคำนวณนะครับ ใช้ gain ขยายที่เป็น ดี บี ดี หรือว่า ดี บี dipole นะครับ มาคำนวณนะครับ ก็กับ สี่สิบเจ็ดลบ สองจุดห้า เท่ากับ สี่สิบสี่จุดห้า ดี บี เอ็ม นะครับ สี่สิบสี่จุดห้า บวกด้วย gain ขยายที่เป็น ดี บี dipole นะครับ ดี บี dipole เนี่ยมันจะเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ หก ใช่ไหมครับ หก ดี บี เนี่ยนะครับ หก ดี บี ดี เนี่ยนะครับนะครับ ก็จะได้เท่ากับ ห้าสิบจุดห้า ดี บี เอ็ม นะครับ ห้าสิบจุดห้า เนี่ยนะครับ เราไปดูในตารางที่ผมให้ไปนะครับ ห้าสิบจุดห้า ก็เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบสองจุดสองศูนย์ วัตต์นะครับ นะครับ ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบสองจุดสองศูนย์ วัตต์เนี่ยกำลังกำลังคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ออกอากาศผ่านสายอากาศ folded dipole เนี่ยของเราเนี่ยนะครับ ผ่านทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมาออกอากาศเนี่ยเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า มีกำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสองจุดสองศูนย์ วัตต์นะครับ หรือว่า ห้าสิบจุดห้า ดี บี เอ็ม นะครับนะครับคำนวณออกมาเป็น อี อาร์ พี นะครับนะครับคำนวณออกเป็น อี อาร์ พี นะครับ ท่านจะเห็นว่าเอ้ยทำไมสองหน่วยเนี่ยมันมันต่างกันนะครับทำไม อี ไอ อาร์ พี มันเยอะกว่านะครับ แล้วทำไมออกมาเป็น อี อาร์ พี มันน้อยกว่า อย่างนี้เราคำนวณเป็นเป็น อี ไอ อาร์ พี ไม่ดีกว่าหรือมันค่ามันเท่ากันนะครับนะครับกำลังจริงๆอ่ะมันเท่ากันนะครับ เพียงแต่ว่าหน่วยของสายอากาศมันไม่เท่ากันแค่นั้นเองนะครับนะครับมันมันมันต่างกันแค่หน่วยของสายอากาศแค่นั้นนะแต่กำลังจริงๆมันเท่ากันนะครับ เวลามันออกไปนะครับนะครับ เพราะว่าทุกอย่างมันเหมือนกันหมด มันต่างกันแค่หน่วยของสายอากาศแค่นั้นเองนะครับ เราเลยแบ่งแยกเป็น อี อาร์ พี กับ อี ไอ อาร์ พี นะครับ นะครับถึงมันจะต่างกันนะครับแต่ว่ามันออกเท่ากันนะครับเพราะว่าหน่วยของสายอากาศมันไม่เหมือนกันเฉยๆนะครับไม่ต้องตกใจนะครับท่านก็เลือกเอาอันใดอันหนึ่งก็ได้แต่หลักๆแล้วที่เราใช้งานกันอยู่ตอนนี้ก็คือเราจะใช้เป็น อี อาร์ พี นะครับ อี อาร์ พี ก็คือตัวนี้นะครับเนี่ยตัวด้านล่างที่เป็น ใช้อัตราเกณฑ์ขยาย ที่มีหน่วยอัตราเกณฑ์ขยายของสายอากาศที่มีหน่วยเป็น ดี บี ดี นะครับ นะครับที่เราใช้ในการรายงานทุกอย่างตอนนี้นะครับของสำนักงานกสทช.นะครับก็ใช้หน่วยเป็น ดี บี ดี นะครับ นะครับส่วนใหญ่แล้ว อี ไอ อาร์ พี ก็จะเป็น ทดสอบในห้องแลบนะครับในห้องแลบทดสอบนะครับ ก็จะ ไม่ค่อยได้ใช้ในภาคสนามเท่าไหร่นะครับผม อันนี้ก็ มาแนะนำนะครับ ใช้คู่กันนะครับผมกับตารางที่ผมให้ไปนะครับในเพจนะครับหรือว่า ถ้าท่านอยากได้แบบละเอียดท่านก็ กด เครื่องคิดเลขก็ได้นะครับก็ได้เหมือนกันนะครับ นะครับได้เหมือนกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีสาระอยู่นิดนึงนะครับ นะครับพอดีช่วงเย็นมาก็ เคลียร์งานที่โต๊ะนะครับยังไม่เสร็จหรอกครับงานเต็มโต๊ะเหมือนเดิมนะครับ งานเต็มโต๊ะนะครับ วันนี้ว่าจะซ่อมซ่อมตัว swr นะครับแล้วก็ตัว เยซูเพื่อนสมาชิกส่งมาจากตะการก็ยังไม่ได้ทำเลยนะครับ เนื่องจากว่าหาอะไรหาอะไรตัวเครื่องที่มันกองอยู่บนโต๊ะนี่หาไม่ได้ครับ ก็เลยว่าเดี๋ยว เนี่ยมานั่งทำคลิปนะครับก็เดี๋ยวเสร็จนี่ก็เดี๋ยวจะไปยกตัวนั้นลงแล้วก็เดี๋ยวค่ำๆแดดร่มลมตกนะครับก็จะไป แกะตัวสองกล่องนั้นออกมาดูว่าอาการเป็นยังไงนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผมช่างหลิวคนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับผมอ สอบถามปัญหาทางด้านเทคนิคนะครับ อะไรที่ผมตอบได้ผมจะตอบให้ท่านหมดทุกอย่างนะครับผมไม่มีหวงกักนะครับ นะครับเรามาส่งเสริมนะครับ ส่งเสริม กิจการวิทยุนะครับ กิจการโทรคมเนี่ยให้มันให้ทุกคนได้รู้นะว่าไม่ใช่ว่า จะไปนั่งมโนคิดเอาว่าอย่างนู้นแรงอย่างนี้แรงนะครับ เราดูกันที่ หลัก ดูที่หลักการนะครับแล้วก็ใช้เครื่องมือวัดนะครับเครื่องมือทดสอบนะครับ เราไม่ไปนั่งมโนเอานะครับ ว่าค่านู้นค่านี้ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนั้นถึงจะดีนะครับ นะครับผมก็ โอเคนะครับบนบนอีกแล้ว นะครับโอเคขอบคุณที่รับชมนะครับทุกท่าน ช่างหลิวคนเดิมนะครับสวัสดีครับผม